คลิปนี้เราจะมาเก็บมูลไส้เดือนกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่ยายกวาดใบไม้ไปแล้ว กวาดแบบไม่ลงน้ำหนักเพื่อที่จะให้เหลือมูลไส้เดือนที่อยู่ด้านล่าง เพราะเวลามีใบไม้ทับถมแล้วไส้เดือนเขาจะมาอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่าอากาศมันชื้นนะคะ พอยายกวาดใบไม้ออกไปแล้วก็จะเหลือแต่มูลไส้เดือนค่ะคุณผู้ชม มาค่ะมา ลักษณะนี้คือดินที่เป็นมูลของไส้เดือนนะคะคุณผู้ชม เกิดจากการ เขาเรียกว่าอะไร หมักหมมของใบไม้แล้ว ที่ซึ่งเป็นต้นก้ามปูใบก้ามปูแล้วไส้เดือนก็จะมา ชอนชัยอยู่เพราะว่า จะไม่มี คือไส้เดือนชอบที่ที่อากาศไม่ร้อนเนาะ พอใบก้ามปูหมักหมมกันไส้เดือนก็จะเข้ามาอยู่ใต้พื้นที่นี้แล้วเขาก็จะย่อยสลาย อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่ดีแล้วทีนี้เราก็ <laughs> มาเก็บกวาดเอาไปใส่ต้นไม้ของเราค่ะ มูลไส้เดือนค่ะคุณผู้ชมเป็นมูลไส้เดือนที่ไม่ต้องซื้อหาอันนี้คือข้อดีของการที่เราอยู่บ้านป่านะคะบ้านป่าบ้านสวนเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เป็นที่ที่ยังไม่ได้ ขุดคุ้ยขึ้นมานะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็นี่จะเป็นเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วไส้เดือนก็จะมาอยู่ด้านล่าง ถ้าเราเอาใบไม้ออกนะคะ เราจะเห็นว่าข้างล่างนี่คือมูลไส้เดือนนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นดินที่เป็นมูลไส้เดือน ซึ่งมีประโยชน์มากมีประโยชน์กับพืชมากนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปกำจัดไส้เดือนนะคะ <laughs> ตรงนี้จะเป็นพื้นที่กว้างที่มีใบไม้ใบก้ามปูทับถมกันนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะสังเกตดูดินดีๆนะคะ มูลเป็นมูลไส้เดือนทั้งนั้นเลยเป็นก้อนก้อนก้อนค่ะ สะอ่อนได้พี่น้องคอยสะอ่อน <laughs> จะเป็นมูลไส้เดือนหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เราต้องพยายามเก็บตรงนี้ไปปลูก ผักปลูกอะไรของเราใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะใส่กระบะปลูกนะคะ ขอบคุณไส้เดือนมากเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ยายกวาดใบไม้ออกแล้วแต่ก็ไม่ได้กวาดรุนแรงไม่ได้ใช้น้ำหนักเยอะอย่างที่บอกเพราะว่าเอาด้านหน้าออกเท่านั้นเองแล้วที่เหลือก็ตรงที่เขาไส้เดือนเขา ทำไว้ให้เราก็แค่เก็บนะคะ การเก็บยายก็เก็บแบบลูกทุ่งมากเลยนะคะยายไม่ได้คือด้วยความที่ยายไม่ได้กลัวไส้เดือนไง <laughs> ยายก็จะเก็บแบบนี้นะคะ เก็บรวบรวมแล้วก็เอาใส่ถังแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ค่ะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมที่ยายจะมาเก็บนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บเสร็จแล้วยายก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ที่ยายปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นมูลไส้เดือนที่ยายเก็บมาได้นะคะ ลักษณะของมูลไส้เดือนเขาจะแตกต่างจากดินธรรมดานะคุณผู้ชม มูลไส้เดือนเขาจะเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ ดินที่เราเก็บมาเราจะรู้ว่าเป็นมูลไส้เดือนหรือเป็นดินนี่มันจะต่างกันนะคะ มูลไส้เดือนเขาก็สิเป็นก้อนออลอแอแลแบบนี้ไหมจ้า <laughs> จะเป็นก้อนเล็กๆแบบอย่างนี้เราจะเห็นมันจะมีความแตกต่างจากดินธรรมดานะคะ มูลไส้เดือนมีประโยชน์กับพืชมากนะคะ แล้วก็เป็นการ ทำให้ดินแบบมีแร่ธาตุนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกแบบยายนะ ถ้าใครไม่สะดวกแบบลูกทุ่งแบบยายที่แบบหาเก็บเองแบบนี้ คือมันเยอะไงคะ มันเยอะรอบบ้านมันเยอะ เขาก็จะมีแบบขายนะ ยายก็จะเอาตะกร้ามาให้ อันนั้นเขาจะเลี้ยงเป็นฟาร์ม เขาจะเลี้ยงเป็นฟาร์มแล้วก็ เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะคะ ซึ่งยายเองยายก็เคยทดลองเลี้ยงแล้วเลี้ยงไส้เดือน แต่ยายเอาสายพันธุ์ไทยนะคะ ถ้าเป็นฤดูฝนไส้เดือนจะเยอะมาก ยายก็จะเก็บเขาแล้วก็เอาไปใส่ แบบกะละมัง คือยายศึกษามาแล้วว่าเลี้ยงแบบไหนนั่นแหละ แต่ยายก็ไม่มีเวลา แล้วก็ด้วยความที่ มัน ยายไม่มีเวลานั่นแหละ ก็เลยไม่อยากทำไม่อยากเอาเขาไปเลี้ยง ให้ปล่อยให้เป็นธรรมชาติแบบนี้ดีกว่า คือตรงไหนชื้นเขาก็จะพยายามไปอยู่ตรงนั้น แล้วยายก็มีหน้าที่ไปเก็บนะคะ ทีนี้ มูลไส้เดือนที่ยายเอามาห้อยตะกร้านี้จะเป็นแบบที่เขาเอามาจากฟาร์ม ซึ่งเม็ดจะเล็กมาก เล็กมากละเอียดกว่าของยายอีกนะคะคุณผู้ชม อันนี้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นไส้เดือนสายพันธุ์ไทยนะคะ อันนั้นเขาจะเป็นไส้เดือน ต่างประเทศนะคะ วิธีเลี้ยงเขาก็จะเลี้ยงเป็นฟาร์มนะคะ แล้วเขาก็จะเก็บเอามูลมากรอกถุงขายนะคะ คุณผู้ชม ดูที่ตะกร้ายายได้นะยายเอามาฝากอยู่นะคะ เป็นมูลไส้เดือนแบบของเป็นฟาร์ม ซึ่งเขาจะมีแบบเป็นเขาจะอาจจะเข้มข้นกว่าของใหญ่ เพราะว่า เขาไม่ได้มีดินเยอะนะคะ เขาไม่ได้มีดินเยอะ เขาก็จะเป็นมูลไส้เดือนล้วนๆเลย เพราะเขาเลี้ยงแบบฟาร์มนะคะ กดตะกร้ายายได้นะ กดเอาไปใช้ กดเอาไปใช้ มูลไส้เดือนมีประโยชน์มากค่ะ